Mister Jat K Foodie.
พิธี Muhrat คืออะไร เดี๋ยววันนี้จะมีคำตอบนะคะ สวัสดีเดือนกันยายนเดือนแห่งเทศกาลกาเนศจตุรถีค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะตรงกับวันที่ สิบเก้า กันยายนค่ะ พิธี Muhrat ก็คือการบวงสรวงบูชาก่อนการสร้างมณฑปที่จะนำพระพิฆเนศมาประดิษฐานไว้นะคะ ของที่ใช้ในถาดบูชาก็จะมีข้าวสารนะคะ มีผงสีค่ะ มีใบพลู มีหมากแห้งนะคะ อันนี้จะเป็นที่รวมของผงสีต่างๆ แล้วก็จะมีน้ำมันตะเกียงดีวะนะคะ มีธูป มีน้ำ มีขนมหวานค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีดอกไม้นะคะ แล้วก็จะมีผงบินดิสีแดง สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือมะพร้าวค่ะ นี่นะคะ ในกล่องก็จะมีผงสีต่างๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือหมากแห้งนะคะ ไปทำพิธีบูชากันเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็จะมีใบมะม่วงด้วยนะคะทุกคน ใบมะม่วงถือเป็นไม้มงคลเลยนะคะ นี่ค่ะขั้นตอนแรกก็จะเทน้ำลงบนพื้นแบบนี้นะคะ จากนั้นจะนำใบพลูนะคะ มาแต้มด้วยผงบินดิสีแดงทำเป็นรูปสวัสติกนะคะ แล้วก็จะโรยด้วยข้าวสารค่ะ นำมาวางไว้บนพื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำหมากแห้งไปวางไว้ด้านบนค่ะ
Ganpati Bappa Morya. Ganapataye नमो नमः। Shri Siddhivinayak
จะแต้มด้วยบินดีสีแดงที่หมากแห้งนะคะ
Ganpati Bappa Morya. Om Gam Ganapataye नमो नमः। Shri Siddhivinayak नमो नमः।
นำดอกไม้ที่เราเตรียมมานะคะ ก็นำมาวางไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตะเกียงดียานะคะ ซึ่งน้ำมันในตะเกียงนะคะ จะเป็นเนยค่ะ หรือที่นี่จะเรียกว่ากีนะคะ เป็นเนยอินเดียค่ะ คนที่มาช่วยงานก็คือคนที่อยู่ในซอยเดียวกันค่ะ ซอยเราชื่อว่าซอยปาสีวัดค่ะ จากนั้นนะคะจะนำกิ่งมะม่วงค่ะ มาผูกติดกับเสาที่จะทำโครงขึ้นมณฑปนะคะ ผูกด้วยด้ายแดงแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่ผูกนะคะ ก็จะสวดมนต์บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศไปด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะในหลายๆคุ้มแล้วก็หลายซอยเลยนะคะ ก็เริ่มทำพิธี Muhrat แล้วก็ ทำตัวมณฑปนะคะ เพื่อรอองค์พระพิฆเนศมาประดิษฐานค่ะ ซึ่งก็จะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า กันยายนค่ะ ซึ่งเป็นวันประสูติขององค์พ่อพระพิฆเนศนั่นเองค่ะทุกคน หลายๆคนนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอเทศกาลนี้เทศกาลเดียวเลยค่ะ ตัวเราเองก็เช่นกันค่ะ เราชอบเทศกาลนี้มากเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะเอามะพร้าวแล้วก็ทุบให้แตกแล้วก็จะนำน้ำมะพร้าวพรมไปที่โครงเสาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ ก็จะโรยผงสีต่างๆนะคะ ข้าวสาร คือทุกคนต่างร่วมมือร่วมใจกันมานะคะ เพื่อวันนี้โดยเฉพาะ เสร็จแล้วนะคะ คุณป้าก็จะแต้มบินดิสีแดงให้กับทุกคนที่มาช่วยงานในวันนี้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ส่วนพวกขนมหวานแล้วก็มะพร้าวนะคะ หลังจากที่ทำพิธีบูชาเสร็จแล้ว ก็จะแจกจ่ายให้คนที่มาช่วยงานรับประทานค่ะ เพราะเราเชื่อว่าของหวานหรือขนมจากการไหว้บูชาองค์เทพเจ้านะคะ จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ